สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย นำโดยนายวิทยาวัฒนวิเชียร นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสหกรณ์จังหวัดเลย พร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย ร่วมโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดเลย และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน เพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ณ โรงเรียนบ้านห้วยตาด ตำบลนาดอกคำ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย โดยมีนายชัยธวัฒน์เนียมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานในพิธี กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการมอบพันธุ์ปลา มอบพันธุ์ไม้ มอบเงินอุปการะกองทุนพัฒนาเด็กชนบทสงเคราะห์ มอบกระปุกออมสินไม้ไผ่เพื่อเป็นการส่งเสริมการออมให้แก่เด็กนักเรียน มอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือราษฎร และมอบถุงยังชีพ โครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดเลย และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน เป็นโครงการที่จัดขึ้นทุกเดือน เพื่อนำหน่วยงานต่างๆไปให้บริการแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกล พร้อมนำนโยบายสำคัญของรัฐบาล ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด สู่พี่น้องประชาชนที่ไม่สะดวกในการเดินทางมาติดต่อหน่วยงานราชการในระดับจังหวัด เพื่อให้รับทราบปัญหาและความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่